สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลนะคะ คนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ มีสองกรณีเนาะ คนโสดด้วยนะ ราศีตุลพลอยแบ่งวันที่แบบไทยเนาะ สิบ แบบโหราศาสตร์ไทย สิบเจ็ด ตุลาถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะ คุณสะดวกดูแบบตะวันตกลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์สามารถดูได้เนาะ เลือกที่ตรงกับคุณนะ พลอยไม่ได้ซีเรียสเรื่องของการแบ่งวันที่สักเท่าไหร่ แล้วก็เป็นแค่เรื่องราวโดยรวมของช่วงอะไรแนวโน้มอะไรจะเกิดขึ้นในเดือนเมษายน สองห้าหกสี่ ของพวกคุณบ้างนะคะ เรื่องราวชาวโสดก่อนเนาะ แล้วก็เป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็เรื่องของการงานการเงินท้ายคลิปนิดหน่อยนะ ไม่ได้เจาะลึกอะไรมากนะคะ ทีนี้ เรื่องราวของหน้าไพ่เนี่ย ถ้าคุณเป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็สามารถสลับกันได้นะ เรื่องราวสลับกันได้ด้วยนะ เป็นแค่แนวทางและความบันเทิงเนาะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เอ่อ ใครที่ อ่า อย่าเอาไพ่ตรงนี้ไปตัดสินใดๆทั้งสิ้นเนาะ เพราะว่ามันเป็นแค่เรื่องราวโดยรวม ถ้าคุณอยากรู้เรื่องราวของคุณ แนวโน้มในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นก็เอ่อมาดูกันได้ส่วนตัวนะคะ แอดไลน์มาพลอยทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้คลิปนี้ ราคาค่าครู สามสิบ นาที สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท หกสิบ นาที ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ อืม ใครที่เข้ามาใหม่ฝากเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยเนาะ ในการกดไลค์ กด Subscribe ให้พลอยด้วยค่ะ โอเค มาดูเรื่องราวของชาวโสดกันก่อนนะ ทำไมคุณถึงโสดนะ ชาวราศีตุล ทำไมคุณถึงปล่อยให้ตัวเองโสดคะ มันเกิดอะไรขึ้น ขอดูหน่อยค่ะ The Emperor เลือกเยอะเหรอ กำแพงหนาเหรอ อืม พลอยว่าคุณเคยมีความรักที่ ที่มีความรักในอดีตอะ มันมีความรักแหละ คุณน่ะเป็นคนที่พอรักแล้วรักจริงนะ เป็นคนที่ เอ่อ ให้ ให้ความใส่ใจกับคนรักนะ คนรัก แต่ว่าในไพ่ในสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะ พลอยเห็น The Emperor อะ แล้วก็ King ดาบอยู่ในความคิดนะ The Emperor คือคนที่อาจจะเหมือน เหมือนจะบอกว่ายังไงอะ จะบอกว่าคนมีประสบการณ์ ฉะนั้นคุณน่ะอาจจะมีประสบการณ์ในความรักที่มันทำให้คุณกลายเป็นคนที่แบบเย่อหยิ่งแล้วก็ไม่อ่อนอะไรให้ใครง่ายๆนะ ต้องเลือกต้องกลั่นกรองในความสัมพันธ์ค่อนข้างชัดนะคะ ถ้ามาก็ต้องดีอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ไพ่ของ คิงเหรียญมาในความคิดนะนะคะ ในความคิดก็คือไพ่ของไพ่ของ อืม การตั้งรับ การต่อสู้ การ เอ่อ ปิดกั้นตัวเองก็ได้เนาะ ฉะนั้นถ้ามาไม่ดีคุณ คุณรู้สึกว่าคุณไม่เอา เพราะว่าจิตใต้สำนึกของคุณ คุณยังไม่ลืมเรื่องราวของการที่ต้องผ่านอะไรมานะ ความสัมพันธ์ที่มัน มันถูกหมางเมิน คุณเคยให้ความรู้สึกเขาอาจ อาจจะเต็มร้อยอะ แต่พอเขาให้คุณเขาให้มาครึ่งครึ่งกลางๆ ไม่ได้ใส่ใจกับคุณมาก ฉะนั้นคุณเลยมุ่งหน้ามาหาเงินดีกว่านะ มุ่งหน้ามาหาเงิน เพราะตัวคุณเนี่ย ถ้าคุณได้ให้ใครแล้ว คุณรู้สึกว่าคุณจะทำอะไรให้เขาแบบต่อเนื่อง คุณได้ความรักที่ พยายามที่จะให้ความรักที่ดีกับเขานะสองถ้วยบางคนมองว่ามันเป็นไพ่ที่ความรักพลอยรู้เลยแหละพลอยมองว่ามันเป็นความรักก็จริงแต่ว่าความรักในที่นี้ถ้าพลอยอ่านจากรูปไพ่อะมันเหมือนความรักที่มันมันแชร์กันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มีคนหนึ่งอะพร้อมยื่นให้คุณทั้งสองมือเลยนะแต่อีกคนหนึ่งแค่หยิบจะหยิบเอาอย่างเดียวไม่ยื่นออกไปฉะนั้นถ้าชาวราศีตุลจะได้รักใครชาวราศีตุลบอกว่า กำแพงเนี้ย คุณคุณตุลต้องได้เห็นชัดเจนว่าเขากับคุณตุลน่ะรู้สึกว่า ให้ทั้งคู่นะให้ได้รับกันทั้งคู่นะฉะนั้นมันถึงจะเกิดความรักได้ถ้ามันเป็นไปไม่ได้นะคุณตุลก็บอกว่านั่งอยู่ตรงนี้แหละนั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็หาเงินให้ความมั่นคงนะคะเพราะว่าเน้นไปในเรื่องของความมั่นคงมากกว่านะคะตอนนี้ทีนี้มาดูค่ะในเดือนเมษายนนี้นะชีวิตโดยรวมของชาวราศีตุลจะเป็นยังไงบ้างนะขมักเขม้นหาเงินเลยนะคะขอดูหน่อยค่ะ แนวโน้มในช่วงเมษายนนี้นะคะชาวตุลนะคนโสดเป็นยังไงบ้างคะขอดูหน่อยค่ะ ห้าไม้เท้าเอาห้าดาบสิบดาบนะ Wheel of Fortune นะพลอยว่าช่วงเนี้ย คือถ้าให้เอาความรักเลยนะไม่เอาอ่ะเพราะว่าสิ่งที่มันผ่านมานะชาวตุลบอกว่าฉันเจ็บมาพอแล้วฉันเหนื่อยมาพอแล้วแล้วก็ถ้าภาวะในตอนนี้นะ ปัญหาบางสิ่งบางอย่างพลอยว่าชาวตุลน่ะเขาที่เขา รีบเร่งผลิตเงินเนี่ยเพราะว่าอะไรมีภาระบางสิ่งบางอย่างที่เขาต้องแบกรับนะแล้วมันอาจจะมาชนจังหวะในช่วงเดือนเมษาพอดีนะเขาเลยคิดว่าเขาต้องกำหนดหรือต้องทำอะไรที่ให้มันเป็นในรูปแบบที่ เอ่อผ่านอะผ่านอะขอให้แค่ผ่านอะเออ Wheel of Fortune นะมันเป็นชะตาที่ถึงเวลาถึงกำหนดของอะไรบางสิ่งบางอย่างนะช่วงนี้อาจจะมีภาระที่หนักหน่อยแล้วก็สิ่งบางสิ่งบางอย่างในใน ในความรู้สึกอะมันอาจจะต้องแบบอยากจะทิ้งบางสิ่งบางอย่างไปแต่ว่า พลอยมองว่าหนักหนาในเดือนในเดือนเมษายนนะจะบอกว่าจะบอกว่าคุณอกหักมันก็ไม่ใช่เนาะไพ่สิบดาบมันเหมือนนั้นแต่มันมีเรื่องของความที่ระวังนะระวังระวังสุขภาพได้ด้วยเนาะระวังสุขภาพปวดหลังนะปวดหลังแล้วก็ เออ ค่อนข้างเครียดนะค่อนข้างเครียดนะฉะนั้น Wheel of Fortune ช่วงช่วงเดือนเมษายนนี้นะมีโอกาสนะทำบุญใส่บาตรบ้างเนาะเพราะว่าเป็นเรื่องของบุญบาปได้เหมือนกันนะคะฉะนั้นเอ่อระวังเรื่องของเอ่อ ถ้าเป็นสุขภาพเนาะระวังพวก เอ่อเลือดตกยางออกได้นะคะแล้วก็ระวังว่าเราเพราะมันเป็นถึงช่วงชะตาเนาะช่วงชะตาฉะนั้นอ่าให้เป็นว่าเรื่องของภาระแล้วกันคุณอาจจะต้องเหนื่อยกับภาระฉะนั้นช่วงเนี้ยไปทำบุญใส่บาตรนะคะกรวดน้ำหน่อยเนาะก็มาในสายมูเลยนะอันเนี้ยเพราะว่าไพ่มันค่อนข้างเอ่อมีมีพลังของเรื่องของการทำบุญด้วยนะแล้วก็เป็นไพ่ดาบนะเจออุปสรรคฉะนั้นก็ให้ลดทอนตรงนี้ไปนะทำบุญใส่บาตรบ้างกันแล้วกันนะคะคนโสดทีนี้มาดูว่าเดือน เมษานี้คนโสดจะมีคนเข้ามาทำให้หัวใจเอ่อกุ๊กกิ๊กบ้างไหมนะคนโสดชาวราศีตุลค่ะ มีนะ มีคนเข้ามานะ พยายามจะเข้ามาอาจจะเป็นราศีธนูได้เนาะไพ่ Temperance นะ อาจจะเข้ามาพยายามติดต่อสื่อสารพยายามมาโปรยเสน่ห์ให้กับชาวราศีตุลแต่พลอยว่าชาวราศีตุล <laughs> ยัง ฉันยังไม่อยากหลุดจากตรงนี้ ถ้าเข้ามาก็มาดีๆแล้วกัน แต่ว่าฉันจะพิจารณาให้นะในหัวพิจารณา แต่ว่าฉันยังไม่เปิดโอกาสนะ ฉันยังไม่เปิดโอกาสมีนะ ในเดือนเมษาก็ลองดูนะคะ อาจจะเป็นคนโสดด้วยก็ได้นะ คนโสดเลยนะคะ อาจจะเข้ามาแล้วก็มีเสน่ห์ด้วย แต่ว่าพอเป็นอย่างนี้แล้วชาวตุลเองอาจจะค่อนข้างกังวลก็ได้นะ กับความสิ่งเก่าๆแล้วพอมีไพ่ของสิบดาบขึ้นมา เหมือนคุณจุนเขายังไม่ลืมเรื่องเก่าๆอะค่ะ อืม ฉะนั้นก็เขายังอาจจะยังไม่พร้อม เขาอาจจะยังอยากจะปลดภาระหรือเรื่องราว toxic ของเขาให้มันหมดไปก่อนนะคะ โอเคค่ะ มาดู มาดูว่าชาวคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้างนะ มาดูต่อด้วยคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ เป็นยังไงนะ เรื่องราวความสัมพันธ์ของชาวตุล คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้างคะ คนที่มีปัญหากันอยู่ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง ขอดูหน่อยค่ะ คิงถือไม้นะคะ The High Priestess Temperance แล้วก็ไพ่ห้าเหรียญนะ ไพ่ห้าไม้เท้าด้วย พวกคุณทะเลาะกันเหรอ คุยกันไปคุยกันมาสื่อสารกันไป มีราศีมีนได้เนาะ ราศีธนูได้นะคะ ฉะนั้นมีไพ่ของธาตุไฟได้ด้วยนะคะ พลอยมองว่าพวกคุณมีปัญหากันเหรอ มีปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน เอ่อ คนหนึ่งอาจจะอ้างหรือพูดบ่อยๆว่าเรื่องของการงานนะ ทำงานยุ่งงาน เคยมาต่อเนื่องแล้วตอนนี้เหมือนอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยเสมอต้นเสมอปลายหรือเปล่า หรือนิ่งๆเฉยๆไปนะ ฉะนั้นทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่ามันไม่ค่อยชัดเจนอะนะ มันไม่ค่อยชัดเจนนะ เลยกังวลไปว่าเราเออใช่หรือเปล่า เขามีคนอื่นหรือเปล่า เขาคบซ้อนหรือเปล่า เพราะว่าไพ่ Temperance เข้ามาเนี่ย เออคนหนึ่งอะถืออย่างมั่นใจเลยเนาะ มั่นใจเลยนะ อาจจะเป็นคนคนคนเดียวกันก็ได้ หรือเป็นชาวตุลก็ได้ คนที่แบบ ค่อนข้าง ค่อนข้างชื่นชอบคนเนี้ย แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วรู้สึกว่า เราอะใช่สำหรับเขาไหม ทำไมเรารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยชัดเจนเลย ทั้งๆที่เราอะพยายามปรับตัว พยายาม เอ่อ เข้ากับเขาให้ได้เนาะ เขาอะ เขาพูดเรื่องงานน่ะ เราก็พยายามรับนะ แต่หนักเข้าหนักเข้า เพราะว่าความรู้สึกมันเหมือนขาดไปเรื่อยๆ ขาดไปเรื่อยๆ เคยอบอุ่น เคยใจดี เคยน่ารัก ติดต่อมาเสมอต้นเสมอปลายวันนี้ มันเหมือนว่าปล่อยให้เราเหงาอะ ปล่อยให้เรากังวลอะว่าเราอะ เราอะเป็นคนคนเดียวกันหรือเปล่าเออคนที่รู้สึกตรงกันหรือเปล่าเราเป็นคนเดียวอยู่ในความสัมพันธ์ของเขาหรือเปล่าเนี่ยฉะนั้นไพ่แนวโน้มอะแนวโน้มมันบอกว่ามันมีความขัดแย้งกันฉะนั้นพลอยว่าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันคุยกันแล้วยังไม่ชัดเจนเนี่ยมันก็ยังไม่ชัดเจนจริงแล้วก็มันเหมือนมีปัญหานะอาจจะคุยกันแล้วรู้สึกว่าอีกฝั่งหนึ่งอะเขามีคนของเขาหรือเปล่าหรือเขาคุยหลายคนเขาคบซ้อนหรือเปล่านะนี่คือเรื่องราวของชาวราศีตุลเนาะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่า ไพ่ของชาวราศีตุลเป็นยังไงเรื่องราวของชาวราศีตุลเนาะแล้วก็เรื่องราวของคนคุยนะคะเขาเป็นยังไงกันค่ะขอดูหน่อยค่ะชาวตุลคุณเป็นยังไงขอไพ่หน่อยค่ะห้าใบให้กับชาวตุลเนาะ Wheel of Fortune นะคะ หกดาบ สิบดาบโอ้โหแล้วก็อัศวินถือดาบ อัศวินถือไม้นะคะ เขาคนนั้นล่ะคนคุยแปดถ้วยนะคะ Temperance เอ่อหนึ่งถ้วยแล้วก็ King ดาบแล้วก็ The Fool นะพลอยมองแล้ว คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะไม่อยากอยู่ในความรู้สึกแบบนี้อีกแล้วก็ได้นะ Wheel of Fortune คุณบอกว่ารู้สึกว่าอยากชาวตุลบอกว่าอยากจะเหวี่ยงความสัมพันธ์นี้ออกไปเพราะว่ามันรู้สึกมันเหนื่อยมากนะมันเหนื่อยมาก Wheel of Fortune ชะตาเอ๋ยทำไมกำหนดให้ฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้นะฉะนั้นไพ่ของหก หกดาบอยู่ในความคิดอะอยากจะเดินหนีแล้วนะอยากจะเดินหนีเพราะอยู่ด้วยกันน่ะอยากจะไปแล้วล่องเรือไปละหนีไปจากความสัมพันธ์ที่มันเหนื่อยๆแบบนี้นะคะเพราะว่ามันไปมันก็ไม่ได้ชัดเจนนะไม่รู้จะไปล่มตรงไหนความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะแล้วก็สิบดาบอะ สิบดาบมันบ่งบอกถึงว่า มีแล้วเครียดอะมีแล้ววิตกกังวลมีแล้วไม่สบายใจอะนะคะฉะนั้นมันมีแต่ว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีคำพูดด้วยนะชาวตุลอาจจะโกรธอะไรหรือหรือไม่คนนั้นไม่เสมอต้นเสมอปลายชาวตุลอาจจะพูดอะไรไปแล้วมันส่งผลให้ความสัมพันธ์มันนิ่งเฉยใส่กันนะนิ่งเฉยใส่กันเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายแล้วก็ทำให้โกรธทำให้อารมณ์เสียเนี่ยฉะนั้นไพ่ของแนวโน้มก็ยังบอกว่าชาวตุลเนี่ยยังคุกรุ่นในเรื่องของเรื่องราวพวกเนี้ยไม่รู้จะเอายังไงแน่จะไปต่อไหมเออแล้วชาวตุลเองบอกว่าอยากจะออกจากความสัมพันธ์นี้แล้วเหนื่อยมากๆนะเหนื่อยมากๆแต่มันยังคงมีความรู้สึกนึกถึงอยู่นะเพราะว่าสิบดาบเห็นไหมนอนไปก็ยังคิดถึงเขาอยู่เลยยังเครียดยังวิตกกังวลกับเรื่องเรื่องพวกนี้อยู่เลยนะคะแล้วก็เป็นพลังงานของความ toxic จริงๆนะนะฮะเห็นม้านะ เห็นอัศวินไหมคะฉะนั้นบอกว่า มันทำให้ร้อนอ่ะมันทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ได้แบบว่าไปในแบบราบรื่นอ่ะทีนี้มาดูเขา เขาคนนั้นของชาวราศีตุลคนที่คนคุยอะนะคะ นะเขาเองก็เหนื่อยนะพลอยมองว่าตัวเขาเองแปดถ้วยอะแปดถ้วยมีเอ่อไพ่ของชาวราศีธนูขึ้นมาอีกแล้วเนาะนะคะไพ่ของแปดถ้วยอะมันเหมือนมีใครพลังงานของการเดินหันหลังนะถ้วยที่ห่างออกเนี่ยแสดงความสัมพันธ์มันห่างกันออกแล้วแหละแล้วมันก็มีความที่แบบ อันนี้ก็ชุดแดงอันนี้ก็ชุดแดงฉะนั้นมันเหมือนมีความโกรธกันมีความน้อยเนื้อต่ำใจหรือความไม่สบายใจในความสัมพันธ์นี้ทั้งๆที่ในความคิดเขานะพลอยว่าเขาเองก็พยายาม balance อยู่พยายามปรับพยายามเอ่อเทให้มันเท่าเท่าหรือแต่เขาก็คงทำได้แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็พยายามนะในความคิดนะแต่พอจิตใต้สำนึกเขาบอกเขาเองเขาก็อยากจะกลับมาเริ่มต้นนะจิตใต้สำนึกก็อยากจะยื่นถ้วยมาแต่ มันเหมือนว่า มันมีกำแพงนะมีการที่มีอีโก้มีความที่เขาก็ไม่ลดละเหมือนกันเพราะว่าเขามีความเป็นตัวตนของเขาสูง The Fool อะนะ The Fool อะเขาก็เป็นตัวเป็นตนของเขาค่อนข้างสูงที่แบบว่าเหมือนไม่ค่อยง้ออะเอออยากดีๆเองอะไรอย่างเงี้ยพอพอดีมาก็มาง้อเฉยๆหรือแล้วไม่เคลียร์เรื่องเก่านะ แล้วก็แล้วก็อยากจะเงียบก็เงียบไปอย่างเงี้ยเออความสัมพันธ์นี้แบบมีโลกส่วนตัวมากๆนะพอเห็นแล้วความสัมพันธ์ที่แบบโลกส่วนตัวยิ่งแล้วยิ่งไพ่ของชาวราศีธนูเนี่ยถ้าเป็นชาวราศีธนูเลยนะที่มาเกี่ยวข้องนะชาวราศีธนูเป็นคนที่โลกส่วนตัวพอสมควรเลยอีโก้ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะคะ อันนี้ไพ่ของเขาอ่ะมันค่อนข้างแบบว่าเอ่ออยากจิตใต้สำนึกอยากทำความคิดก็อยากง้ออยากกลับมา balance แต่ว่าพอเป็นไพ่ที่มันเคยเหมือนมีประสบการณ์ที่มันไม่ค่อยเนี่ยเขาก็เลยปล่อยๆอะค่ะไม่อยากเอาอะไร toxic มาอยู่ในความรู้สึกแต่รู้ไปแล้วว่าอีกฝ่ายหนึ่งอะอาจจะเป็นชาวราศีตุลหรือหรือคนคุยเองก็ได้นะที่อีกฝ่ายหนึ่งอะที่รู้สึกว่ามีแต่ความ toxic คิดถึงเสียใจอยู่ตรงนี้นะคะอืม โอเค ทีนี้มาดูค่ะ มาดูว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับชาวราศีเอ่อตุลคะ ขอดูหน่อยว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับชาวราศีตุลคะ เขารู้สึกนึกคิดยังไงกับชาวราศีตุลคะ ขอดูหน่อยค่ะ คนคุยของชาวราศีตุลเขารู้สึกนึกคิดยังไงกับชาวราศีตุลคะ ขอดูหน่อยค่ะ อืมเขาเองเขาก็รู้สึกว่าชาวชาวตุลน่ะก็มีพลังงานของความแบบ เนี่ย ราศีสิงห์ได้เนาะมีไพ่ของสเตนขึ้นมาก็อาจจะ คุยกับราศีสิงห์ด้วยนะคะไพ่ของ เอ่อ เก้าเหรียญน่ะ ก็เหมือนคนที่ไม่ค่อยง้อ คนที่เอาแต่ใจพอสมควร เพราะว่าอะไร ฉันอยู่ได้ด้วยตัวเองอ่ะ ฉันจะต้องง้อใครนะ เขาก็รู้สึกว่าชาวตุลเป็นอย่างนั้นด้วยนะ แล้วก็ไพ่สเตนน่ะ บอกว่า เออ บางครั้งอ่ะ มันเหมือนปรับแล้วอ่ะ ปรับหลายๆอย่าง แต่ความ ความเป็นตัวเป็นตนน่ะนะ ก็อาจจะมีความเอาแต่ใจนะ เพราะว่าเก้าเหรียญแล้วก็มาสเตนเนี่ย เขาเองเขาก็ความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนค่อนข้างวนๆเวียนๆอ่ะ เขาก็พยายามปรับแล้วเขาก็รู้ด้วยว่าชาวตุลเองก็พยายามปรับ แต่บางทีอ่ะ มองว่าเขาอ่ะรู้สึกว่า ชาวตุลหรือความสัมพันธ์เนี้ยมันค่อนข้างเหนื่อยแล้วนะ บางคนนะ ตัวเขาเองเขาอาจจะว่า เขาก็พยายามทำได้เท่าที่เขาทำนะว่าเขา เขาอาจจะเป็นคนที่แบบ เอยยอมแพ้ละ ทิ้งไปก็ได้นะ หรือว่าเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้ แต่ว่ามีไพ่สเตนน่ะ มันก็ยัง มามาหายหายไปไปมามาอยากอยากจนอยากเจออยากคุยอยากพูดอะไรอยู่อย่างนี้ต่อนะ แต่ว่าหรือ หรือมองอีกแง่หนึ่งเขาก็รู้สึกว่าชาวตุลเริ่มจะไม่เอาเขาแล้วนะ อยากจะเดินหนีเขาแล้วจริงๆนะ เพราะว่าเห็นไหมความเย่อหยิ่งของเขานะ ฉันอยู่ได้ ฉันเลี้ยงตัวเองได้ ฉันสวยเลิศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม เนาะ นี่คือเขารู้สึกกับชาวราศีตุลเนาะ ทีนี้มาดูชาวราศีตุลล่ะ รู้สึกยังไงนะ รู้สึกยังไงกับเรื่องราว แล้วก็รู้สึกยังไงกับคนคนนี้ เขาเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นยังไงนะ ชาวตุลขอความรู้สึกหน่อยค่ะ สามดาบ เห็นไหม สามดาบ อะไรที่มันไม่ชัดเจน โอ้โห มาอีกสองดาบนะ น่ะ Wheel of Fortune คือพลอยมองแล้วแหละว่าชาวตุลน่ะ เริ่มไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์แล้ว ฉันอยากจะโบยบินไปแล้ว ฉันไม่อยากจะเอาแล้ว ทำไมชะตาฉัน ทำไมทุกครั้งที่ฉันไปได้ ฉันไปจาก move on ได้ง่ายๆเลย แต่คนเนี้ยมันเป็นกรรมเหรอ ทำไมฉันต้องเจอ เห็นไหม สามดาบ อยู่ก็เจ็บปวด อยู่แล้วก็ไม่ได้ชัดเจนให้ฉันเลย ไม่ได้ให้ความสำคัญหรือความอะไรชัดเจนเลย Wheel of Fortune มันบอกว่า แล้วทำไมอ่ะ ฉันถึง move on หรือฉันทำไมไปจากเรื่องราวพวกนี้ไม่ได้ นี่คือความรู้สึกของชาวราศีตุลเนาะ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะ ในช่วงเดือนเมษา สองห้าหกสี่ นี้นะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวตุลกับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหน่อยค่ะ ขอดูหน่อย แนวโน้มของความสัมพันธ์เป็นยังไงคะ อ่า ควีนถือไม้เท้า แล้วก็สี่เหรียญนะ แล้วก็ควีนดาบ โอ้โห กำแพงมาเต็มนะคะ เขาเรียกว่าอะไร อีโก้มาเต็มนะ จัดเต็มเลยนะคะ คนนึงก็อาจจะมุ่งหน้าไปทำงาน และอีกคนนึงก็มีพลังงานของความต่อต้าน หรือมองอีกด้านหนึ่งคนที่ถูกกระทำนะคะ คนที่คุยแล้วไม่ชัดเจนสักที อีกฝ่ายหนึ่งเขาจะเริ่มมีกำแพงแล้วนะ เขาจะเริ่มหันมาใส่ใจความรู้สึกตัวเอง รักตัวเองนะคะ หรือมุ่งมั่นไปในที่หน้าที่การงานแล้วนะคะ ขอเพิ่มอีกหน่อยค่ะ อืม ขอเพิ่มอีกหน่อยนะ จะหันหน้าไปทำงานแล้ว แล้วก็ ให้ความสำคัญไปกับความรู้สึกของตัวเองเป็นที่ตั้งแหละอืมไม่ไม่อยากที่จะต้องมานั่ง เขาเรียกอะไรมานั่งโอดโอยหรือมานั่งแบบว่าต้องแคร์ความรู้สึกของคนคนที่เอ่อมาทำให้เสียใจอ่ะมาทำให้เสียใจอ่ะอืมฉะนั้นก็เริ่มที่จะพัฒนาตัวเองดูแลตัวเองกินอยู่แบบออกกำลังกายหรือทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองรู้สึกว่าฉันไม่ได้อ่อนแอนะอะไรเงี้ยอาจจะทำให้เหมือนลืมก็ได้ค่ะเหมือนให้ลืมไปเนาะขอขยายอีก เนี่ยสองดาบเนี่ย แล้วก็ The Empress นะคะ คือคุณคุณที่คนที่แบบชาวตุลถ้าชาวตุลเป็นคนที่ถูกคุยไม่ชัดเจนนะเนาะชาวตุลจะรู้ว่าฉันน่ะมีคุณค่านะ เออมีคนมากมายที่สนใจฉันนะอะไรอย่างนี้นะเออมันเหมือนว่าฉันน่ะดูดีนะฉันฉันดูแลตัวเองมาตลอดแต่ว่าพอมาเจอพลังงานแบบเนี้ยเนี่ย ไม่ได้ชัดเจนนะทำอะไรก็ละลังละลอนัดหรือพูดก็ไม่ได้แบบดีเท่าเดิมไม่เคยไม่ไม่เหมือนมาตอนมาคุยใหม่ๆนะทีเนี้ยพอภาวะอย่างเงี้ยชาวตุลน่ะ ก็ถึงบอกว่าเป็นควีนถือดาบไปแล้วนะคะควีนถือดาบป้องกันทุกอย่างนะคอยสืบคอยส่องแล้วก็คอยแบบว่า จะถามว่าจะแคร์ไหมถ้าฉันจะทำอย่างนี้ฉันจะไม่แคร์ใครแล้วนี่คือความรู้สึกของเอ่อเรื่องราวแนวโน้มในช่วงเดือนเอ่อเมษาของชาวราศีตุลเนาะฉันจะเลิศฉันจะเชิดฉันจะไม่สนใจอีกแล้วนะคะมาดูไพ่เอ่อไพ่สรุปให้เอ่อไพ่แนะนำเนาะไพ่แนะนำให้กับชาวราศีตุลค่ะ แต่พลอยว่าชาวราศีตุลถ้าไพ่เอ่อมันอาจจะสลับกันเนาะเป็น กลุ่มที่รู้สึกว่าเป็นไพ่ที่รู้สึกว่า มีความเข้มแข็งนะอาจจะเก็บความรู้สึกไว้ลึกๆแต่ว่าฉันเข้มแข็งฉันมีอีโก้นะอีโก้เจออีโก้นะกระเด็นไปคนละฝ่ายเลยนะทีนี้มาดูไพ่แนะนำว่าชาวตุลควรรู้ควรทราบอะไรกับความสัมพันธ์นี้อีกไหม สองเหรียญ พลอยว่า ความสัมพันธ์อะมันจะเป็นอีกอะเห็นไหมคุณเมื่อกี้คุณได้ควีนเหรียญใช่ไหมเขาก็ได้คิงเออคุณได้ควีนดาบเขาก็ได้ควีนเอ่อคิงดาบเหมือนกันเนาะทีนี้ไพ่สองเหรียญพลอยว่าพวกคุณยังจะไปแบบ ม้วนๆกันอยู่เนี่ยวนไปวนมานะยังแบกกันไปฉะนั้นถ้ามีอีโก้ต่างคนต่างมีอีโก้ลองดูไหมลองแบบว่าลองพูดในสิ่งที่คุณรู้สึกนะและถามความรู้สึกของเขาจริงๆแล้วว่าเราคบกันไปเพราะอะไรนะเพราะพอไปแล้วมันไม่มีโอกาสได้เงยหน้าหรืออะไรที่มันไปกันแบบว่าไม่ได้สดใสไม่ได้อะไรแล้วก็ประคับประคองเมื่อกี้ก็สัญลักษณ์ infinity ของราศีสิงห์ถูกไหมคะฉะนั้นถ้าไปอย่างเงี้ยคุณลองเคลียร์ไหมถ้าคุณแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรคุณก็เป็น queen ดาบเขาก็เป็น king ดาบฉะนั้นมันมันมีพลังของอ่ะ ไพ่ของต่างมีต่างต่างคนต่างมีอีโก้อะฉะนั้นเคลียร์กันไหมว่ามันจะเป็นยังไงมันควรทำอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าถ้าไปอย่างเงี้ย นะคะ มันมันไปแล้วมันเหมือนไม่มีอนาคตเลยก้มหน้าก้มตาอยู่อย่างเงี้ยนะคะฉะนั้น ลองดูค่ะถ้าคุณคิดว่าโหมันเป็นชะตากรรมที่เราจะต้องรับไปตลอดเลยเหรอคุณไม่ไม่ยอมเปลี่ยนคุณไม่พยายามหาวิธีทางออกอะพลอยว่าคุณไม่ยามไม่พยายามเคลียร์ไม่ยามไม่พยายามถามอะคุณจะไปแบบเนี้ยเราก็ไม่มีความสุขฉะนั้นถ้าเรารู้แล้วว่าเขาโอเคเราไปคุยแล้วเขาไม่พร้อมที่จะก้าวไปพร้อมเราไม่พร้อมที่จะจับมือเราไปเกี่ยวก้อยเราไปเข้าไปหาเขาเขาก็ถอยหนีนะคะเข้าไปเราก็มีแต่ให้เรารอฉะนั้นพลอยว่าคุณลองเคลียร์กันดูเนาะลองพูดกันดูว่าโอเค ถ้ามันไปด้วยกันไม่ได้จริงๆคุณควรจะโยนไม้เนี่ยทิ้งตุ้มไปเลยค่ะเนาะโอ้ตอนนี้มาแบบสไตล์แข็งๆเลยเนาะเพราะว่าทั้งคิงดาบแล้วก็ควีนดาบเหมือนนักเหมือนกำลังจะตีกันเออเนาะโอเคค่ะทีนี้จบไปแล้วเนาะเรื่องของชาวคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วก็คนโสดทีนี้มาดูการงานการเงินนิดนึงเนาะไม่เจาะลึกนะคะขอดูการงานการเงินของชาวราศีตุลนะคนคุยกับคนโสดในช่วงเดือนเมษายนนี้หน่อยค่ะเอ่อการงานเป็นยังไงขอไพ่ให้กับการงานชาวราศีเอ่อตุลหน่อยค่ะชาวราศีตุลการงาน เหนื่อยเหรออืมทนเหนื่อยหน่อยเนาะทนเหนื่อยหน่อยนะทนเหนื่อยหน่อยกับบางสิ่งบางอย่างที่คุณแบบว่าบางคนนะเอาก่อน เอ่อไพ่ของไพ่ของแปดถ้วยอ่ะมันเหมือนบางคนน่ะ รู้สึกเหนื่อยกับงานมากๆอยากจะเดินหนีและอยากจะเดินหนีหรืออยากจะหยุดกับการทำอันนี้นะแต่ว่าพลอยมองว่า The Star เหมือนคุณอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆแล้วก็อาจจะอยากที่จะเลิกบางสิ่งบางอย่างในในงานที่มันทำมาแล้วนะมันอาจจะจบก็ได้งานที่คุณกำลังทำเนี่ยมันอาจจะต้องหยุดกับงานนี้ไปเลยจบในที่นี้พลอยมองว่ามันไม่ได้เลวร้ายนะมันอาจจะเพราะว่ามันมี The Star มาด้วยนะ The Star ก็อาจจะ จบเคสเก่าๆที่มันเหนื่อยหน่ายที่มันโอ้ต้องต้องไปแท็กไปไกลๆหรือต้องทำอะไรที่เราอาจจะไม่ถนัดฉะนั้นไพ่ของเดทน่ะมาจบคุณอาจจะต้องเออได้ไปไปเริ่มทำใหม่ๆนะนะคะแล้วก็อาจจะงานเนี้ยที่คุณทำเนี่ยอาจจะเข้าตาของผู้ใหญ่ด้วยก็ได้นะคะนี่เป็นเรื่องของการงานเนาะแล้วก็ถ้าเป็นคนที่มีกิจการของตัวเองพลอยมองว่ามันจะมีภาวะของคุณรู้สึกเหนื่อยอะเหนื่อยแล้วแล้วกิจการเนี้ยมันอาจจะเป็นงานที่คุณรักนะมันอาจจะเป็นงานที่คุณรักแต่บางทีมันอาจจะต้องพลิกแพลงนะพลอยไม่มองว่ามันอาจจะ ต้องยกเลิกหรืออะไรเนาะฉะนั้นพลอยว่ามันอาจจะต้องเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนเพื่อ ฉะนั้นเอ่อเปลี่ยนเปลี่ยนยังไงอะจะบอกว่ายังไงอะคือ ทำให้มันเหมือนแก้เคล็ดไปในลักษณะที่ อ่ะงานเนี้ยทั้งๆที่เราชอบนะเราไม่อยากให้มันจบไปแล้วก็ เปลี่ยน ในความคิดว่าเราจะทำแบบนี้ไปทำแบบอีกแบบหนึ่งแต่ว่าเป็นที่เดิมที่เดิมหรือเปลี่ยนให้มันดูว่าแก้เคล็ดอะเอออย่างเหมือนเหมือนบุคคลที่เขาทำแบบว่ารถแต่พลอยว่ามันใช้ได้ไหมอะรถคันนี้สีขาวแต่จริงๆรถสีดำอะไรเงี้ยฉะนั้นไพ่อะมันบอกว่ามันมีเรื่องของการต้องเปลี่ยนแปลงนะคะเปลี่ยนแปลงนะมีเกณฑ์ ถ้าเอาจริงๆไพ่เดทอะมันคือการจบอะจบฉะนั้นถ้าคุณกิจการของคุณมันมันไปได้ลำบากนะก็ลองอีกนิดนึงลองพลิกแพลงลองเปลี่ยนหรือเพิ่มอะไรเข้ามาในในภาวะในในภาวะนั้นนะเนาะอืมแล้วก็อาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่นะหรือว่าทำอะไรที่ให้ผู้ใหญ่สนับสนุนหน่อยนะคะ มาดูกันค่ะ การงานที่เป็นเงินเดือนเนาะเป็นเงินเดือนนะก็อาจจะมีงานหนักบ้างนะแล้วก็แต่ผู้ใหญ่กำลังมองอยู่เนาะผู้ใหญ่มองอยู่ทีนี้มาดูค่ะเรื่องของ เรื่องของการเงินค่ะ คิงเหรียญ Judgment อืมเหมือนคุณกำลังรอเงินอะไรบางสิ่งอย่างอยู่เนาะรอที่จะเอามาใช้จ่ายอะไรแต่ว่ามันเป็นภาวะของความนิ่งในเดือนเนี้ยมันมันมีข่าวมานะมันมีข่าวมันมีมันเหมือนเรารอแหละแต่ว่ามันมีความคืบหน้าอะไรมามีอาจจะสื่อสารมาแต่ว่าภาวะที่มันจะโล่งมันจะได้รับเลยอ่ะมันก็ ยังนะยังเนาะขอดูขยายสี่ดาบเลยค่ะคุณอยู่ในภาวะของการรออ่ะอืมถ้าเป็นการเงินเนาะ อืมแต่สุดท้ายแล้วรอไปถ้าถ้ารอจริงๆอาจจะเป็นช่วงปลายเดือนนะปลายเดือนก็มีสิทธิ์ที่จะได้ในสิ่งที่คุณเอ่อคาดหวังเนาะอืมมันอาจจะภาวะช่วงต้นเดือนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะอาจจะรอแล้วก็หืดขึ้นคอหน่อยแต่ว่ามีไพ่ของนะคะก็ มีเรื่องของเนี่ยเห็นไหมเหรียญแล้วก็การได้สื่อสารได้การได้ถูกปลดปล่อยแต่ภาวะของไพ่จริงๆอ่ะอาจจะช้าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะช้าหน่อยเป็นภาวะของการหยุดอ่าเดือนนี้มันมีวันหยุดเยอะก็ได้เนาะ ไปอีกทีก็ไปปลายเดือนนะก็อาจจะได้รับรู้ข่าวสารอะไรนะคะโอเคค่ะจบไปแล้วนะคะกับชาวราศีตุลเนาะเอ่อใครที่เข้ามาใหม่ฝากเป็นกำลังใจด้วยเนาะวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ